เอาละฮะและอีกหนึ่งตอนของคุณ alanbecker อย่าง Animation vs Coding ก็ได้มาถึงแล้วครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสรุปแบบช็อตต่อช็อตแบบโคตรเนิร์ดให้ฟังกันครับ โดยที่คลิปของคุณ alanbecker จะใช้ภาษา Python ในการเขียนทั้งหมดครับ คือในภาษาของโลกโปรแกรมเมอร์จะมีหลายภาษาเลยครับ เหมือนกับที่โลกของเรามีหลายภาษานั่นเองคำเตือน เนื้อหามี spoil และคลิปนี้มีแต่เรื่องเนิร์ดๆเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม ซึ่งถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูต้นฉบับ ผมแนะนำให้ไปดูก่อนนะครับ แต่ผมจะพูดให้ย่อยง่ายที่สุด แม้แต่เด็กที่ไม่เคยเขียนโปรแกรมมาก่อน ก็เข้าใจได้นะครับ เอาล่ะมาลองดูกัน เปิดฉากมาเราจะได้เห็นสีเหลืองอยู่กับโน้ตบุ๊กของพี่แก แล้วก็ได้มีตัวขีดที่มีไว้ให้พิมพ์โผล่ขึ้นมาครับ สีเหลืองพอเห็นก็พยายามจะจับอะนะฮะ แต่ก็จับไม่ได้จนกระทั่งลองพิมพ์ตัว H ไปที่โน้ตบุ๊กก่อนที่จะพิมพ์ hello ครับ แต่แล้วโน้ตบุ๊กก็ช็อตพร้อมกับ error ที่เขียนว่า name error เพราะไอตัว hello เนี่ยไม่มีตัวแปรครับ โดยตัวแปรสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเขียนโค้ด ผมจะให้คิดซะว่ามันเป็นบ้านหลังหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือต้องสร้างบ้านให้มันก่อน ตัว hello ถึงจะเข้าไปอยู่ได้ครับ แต่ตอนนี้ hello ไม่มีบ้านอยู่ฮะ แต่สีเหลืองก็ยังไม่ได้สร้างบ้านให้ hello ฮะ สีเหลืองได้ลองวิธีอื่น และลองกรอกอะไรบางอย่างเข้าไป ซึ่งฟังก์ชันแรกที่สีเหลืองพิมพ์เข้าไปก็คือ print ครับ เอาใหม่ ผมพูดใหม่ดีกว่า จะได้เข้าใจง่ายกว่าเดิมครับ สีเหลืองใช้ท่าไม้ตายที่ชื่อว่า print ซึ่งท่าไม้ตาย print มันก็คือตามชื่อเลยครับ ก็คือจะผลิตตัวอักษรที่อยู่ข้างในวงเล็บออกมา แต่สีเหลืองก็พยายามจะกดใช้ท่าไม้ตายนี้หลายที แต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยครับ นั่นก็เพราะว่าสีเหลืองยังไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปในวงเล็บนั่นเอง คราวนี้สีเหลืองก็ใส่ hi เข้าไปในวงเล็บ ก่อนจะกดใช้ท่าไม้ตายครับสำเร็จฮะ คราวนี้สีเหลืองจะใช้ท่าไม้ตายปริ้นได้เรียบร้อย เขาจะผลิตคำว่า hi ที่แปลว่าสวัสดีได้แล้ว คราวนี้สีเหลืองก็ซนต่อฮะ ใช้ท่าปริ้นรัวๆจน hi ออกมาเพียบ ก่อนที่คราวนี้สีเหลืองจะใช้ปริ้นถึง 3 ที hi ก็ออกมา 3 ทีเหมือนกัน คราวนี้สีเหลืองก็จะสร้างบ้านที่มีชื่อว่า A ออกมา หรือที่จริงๆต้องเรียกว่าตัวแปร A นะฮะ แต่ผมขอเรียกว่าบ้านละกัน น้องๆจะได้เข้าใจง่ายๆ บ้านที่มีชื่อว่า A ก็จะมีเลข1อยู่ในบ้านฮะ คราวนี้สีเหลืองก็ใช้ท่าเดิม ก็คือท่าปริ้นและสีเหลืองก็ใส่บ้าน A ลงไป และข้างในบ้าน A จะมีอะไรฮะ ก็มีเลข1ยังไงล่ะ เพราะอย่างนั้นก็เลยจะมีเลข1ออกมาครับ คราวนี้สีเหลืองก็จะเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในบ้าน A ให้เป็นเลข2ครับ เพราะงั้นตัวเลขที่ปริ้นออกมาก็จะเปลี่ยนตาม ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนเป็นเลขอื่น มันก็จะเปลี่ยนตามไปเรื่อยๆครับ ก่อนที่คราวนี้สีเหลืองจะเริ่มลองบวก โดยการนำ3มาบวก2 ก็จะได้ 5 นั่นเอง และเขาก็ได้ลองเครื่องหมายครบเลยฮะ ทั้งบวกลบคูณหาร คือเครื่องหมายการคูณในภาษาคอมพิวเตอร์ จะเป็นตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ตัว x แบบที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ส่วนเครื่องหมายหารก็จะเป็นตัวนี้ครับ ไม่ใช่เครื่องหมายหารแบบที่เราใช้กัน คราวนี้ตัวของสีเหลืองก็จะสร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นมา เป็นบ้าน B ครับ ที่มีตัวอักษรที่เขียนว่า string อยู่ข้างในบ้าน ซึ่ง string ถ้าคนเขียนโปรแกรมก็จะเข้าใจอยู่แล้ว แต่ผมไม่ขอพูดถึงนะครับ ผมขอทำให้มันเข้าใจง่ายที่สุดแล้วกันนะครับในคลิปนี้ โดยสีเหลืองจะใช้ท่าปริ้นในการพิมพ์สิ่งที่อยู่ในบ้าน B ออกมา และมันก็ออกมาจริงๆ ก่อนที่สีเหลืองจะใส่เพิ่มเข้าไป ด้วยการบวกบ้าน B กับ ing ก็จะออกมาเป็น stringing คราวนี้สีเหลืองก็ลองเอาบ้าน B บวกกับบ้าน B สิ่งที่อยู่ในบ้าน B ก็จะออกมา 2 ครั้งครับ คราวนี้สีเหลืองจะเอาบ้าน B ไปบวกกับบ้าน A ครับ ซึ่งมันก็เกิดข้อผิดพลาดขึ้น เพราะว่าข้างในบ้าน A มีแต่ตัวเลข ส่วนบ้าน B จะมีแต่ตัวอักษร ตัวเลขกับตัวอักษรไม่สามารถไปด้วยกันได้ครับ เพราะเขาไม่เคยรักกัน เอ้า ซึ่งพอพังสีเหลืองก็ได้ไอเดียครับ ก็คือใช้ท่าไม้ตายใหม่ที่ชื่อว่า str คือ str จะสามารถเปลี่ยนประเภทให้กับบ้านนั้น ให้กลายเป็นตัวอักษรได้ครับ ตอนนี้ในบ้าน A มีแต่ตัวเลขใช่ไหมครับ พอใช้ท่า str คราวนี้พวกตัวเลขก็จะกลายเป็นตัวอักษรแล้วล่ะฮะ เรียกได้ว่า3บวก2ที่อยู่ในบ้าน A ตอนนี้ก็จะกลายเป็นตัวอักษรไปเรียบร้อย ซึ่งสีเหลืองก็สามารถพิมพ์ออกมาได้จริงๆครับ เป็น string กับเลข 5 ก่อนที่สีเหลืองจะใช้ท่าอื่นๆอย่าง len len นี่เป็นคำสั่งง่ายๆฮะ ท่านี้จะเป็นการนับตัวอักษรทั้งหมดว่ามีกี่ตัว เมื่อกี้มีกี่ตัวนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวนั่นเองฮะ ผลลัพธ์ก็จะกลายเป็นเลข 7 ครับ และแล้วสีเหลืองก็ซนต่อ คราวนี้เขาได้ทำให้เกิด error อีกครั้ง และเจ้าโน้ตบุ๊กก็ได้มีชีวิตขึ้นมาจริงๆนั่นเอง โดยเพื่อนๆจะเห็นกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ไหมครับ ตอนนี้บ้าน B จะมี A และมีกรอบสี่เหลี่ยม วงเล็บใช่ไหมล่ะฮะ กรอบสี่เหลี่ยมวงเล็บอันนี้ เหมือนกับเป็นการบอกว่าจะให้ลอกตัวอักษรไหนจาก A มาครับ ซึ่งในภาษาโปรแกรมเมอร์จะเริ่มนับตั้งแต่เลข 0 เป็นเลขแรก ไล่ไปตั้งแต่ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จะไม่ได้เริ่มจากเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ ใช่ฮะ ในโลกของโปรแกรมเมอร์ เราจะนับเลข 0 เป็นเลขแรกนั่นเอง โดยเจ้าโน้ตบุ๊กที่มีชีวิตขึ้นมา ก็ได้เริ่มจากการทำ A0 0 ในกรณีนี้คือตัว S ครับ เพราะว่าอยู่ตัวแรก คราวนี้พอสีเหลืองจะไปจับเจ้าโน้ตบุ๊ก มันก็ได้เปลี่ยนมาใช้เลข 1 ซึ่งเลข 1 ก็คือตัว T ครับ เจ้านี้ก็พ่นใส่หน้าสีเหลืองเข้าให้ ก่อนที่จะมาเป็นเลข 2 ซึ่งก็จะพ่นตัว R ออกมาใส่อีก สีเหลืองก็พยายามพุ่งตัวไปหยุดโน้ตบุ๊กฮะ คราวนี้โน้ตบุ๊กเล่นของใหญ่ฮะ อิฟอาย ผมจะอธิบายอันนี้ว่าอะไรดีวะเนี่ย เอาเป็นว่าท่าไม้ตายนี้มีชื่อว่า for loop ฮะ ก็คือตามชื่อเลยครับ มันจะ loop ทุกตัวที่อยู่ในบ้าน A ออกมาทั้งหมด คราวนี้ก็คือมาครบทุกตัวอักษรเลย ทีนี้โน้ตบุ๊กก็เลยวิ่งหนียับ ส่วนสีเหลืองก็จะตะครุบได้สำเร็จ คราวนี้โน้ตบุ๊กก็จะสร้างบ้าน A ขึ้นมา เพราะกับภาษาอังกฤษที่แปลว่าเห่า คราวนี้โน้ตบุ๊กเล่นท่าโหดกว่า for loop เมื่อกี้ฮะ เพื่อนๆจะเห็นท่าที่มีชื่อว่า while true ตรงนี้ไหมฮะ มันคือ infinity loop เรียกได้ว่าจะยิงกระสุนออกมาไม่อั้น สีเหลืองก็พยายามจะปิดโน้ตบุ๊กเอาไว้ แต่โน้ตบุ๊กก็เล่นท่ายากอีกฮะ โน้ตบุ๊กเล่นท่าที่มีชื่อว่า upper upper จะทำให้ตัวอักษรทุกตัวกลายเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ เห็นไหมฮะ จากเมื่อกี้ bark ที่เป็นตัวพิมพ์เล็กกลายเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ไปหมดแล้ว ซึ่งสีเหลืองก็พยายามตะครุบอีกที สีเหลืองคราวนี้ใส่โค้ดแก้เกมฮะ เป็นท่าที่มีชื่อว่า is digit ซึ่ง is digit บอกว่าทุกตัวในอักษรจะต้องเป็นตัวเลขเท่านั้น ถ้าปริ้นถึงจะทำงานได้ แต่ตัวอักษรในบ้าน A ไม่มีตัวเลขอยู่เลยใช่ไหมล่ะครับ เพราะงั้นมันก็เกิด error ขึ้นสิครับ โน้ตบุ๊กก็แก้เกมฮะ ได้เลยตัวเลขใช่ไหม ก็เลยแก้เป็น 1 2 3 4 ซะเลย คราวนี้โน้ตบุ๊กก็ยิงหน้าพี่เหลืองได้ละฮะ พี่เหลืองของเราก็เลยต้องใช้ท่าไม้ตายใหม่ ที่มีชื่อว่า is printable คือ is printable จะเป็นท่าเช็คว่าในบ้าน A มีตัวอักษรที่สามารถพิมพ์ได้ไหม ซึ่งตัวในบ้าน A จะมีตัวอักษรที่พิมพ์ได้ทั้งหมดก็จริง แต่ว่าสีเหลืองใส่คำว่า not ไว้ด้วยฮะ พอมีคำว่า not ปั๊บ มันก็เลยทำให้ท่า is printable กลายเป็นตัวอักษรไหนพิมพ์ได้ จะไม่ถูกนับครับ คราวนี้โน้ตบุ๊กก็พ่นอะไรออกมาไม่ได้แล้ว โน้ตบุ๊กก็โกรธใหญ่เลยฮะ พยายามเปลี่ยนตัวอักษร แต่สุดท้ายโน้ตบุ๊กก็พิมพ์เงื่อนไขเพิ่มว่าถ้า else ซึ่ง else ก็คือ ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขด้านบนไม่เป็นจริง ให้มาทำที่ else ต่อเลยครับ ซึ่งมันก็สำเร็จ คราวนี้โน้ตบุ๊กจะใช้ท่า print A พ่นใส่สีเหลืองกระเด็นเลยฮะ จบคัน สีเหลืองที่กระเด็นมาก็ได้กลิ้งตัวหลุนๆ ก่อนที่เจ้าโน้ตบุ๊กจะโยนระเบิดมาฮะ เฮ้ยโหดเกิน คราวนี้โน้ตบุ๊กก็สร้างบ้าน bomb ขึ้นมา พร้อมกับข้างในบ้าน มีกลุ่มก้อนของชุดตัวอักษร bang boom bam pow poof พาซึ่งเจ้าโน้ตบุ๊กมันก็ได้ใช้ท่าปริ้นกับบ้าน bomb ครับ แต่เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันมีเครื่องหมายดอกจันอยู่ด้วย ซึ่งเครื่องหมายดอกจันเป็นการบอกว่าให้เอาทุกอย่างที่อยู่ในบ้าน bomb ออกมาให้หมด ก็จะมี bang boom bam pow poof พาและเราจะเห็นนะครับว่า ตอนที่โยนระเบิดออกไป และสีเหลืองก็จะม้วนตัวหลบ ทุกตัวอักษรก็จะออกมาเป็นแบบนี้นั่นเอง ถัดมาเจ้าโน้ตบุ๊กจะใช้ท่า import เต่าครับ คือเต่าเนี่ยมีอยู่จริงนะฮะ ไม่ใช่มีมหรืออะไร แต่เหมือนเดิมฮะ จะทำอะไรก็ต้องมีบ้านเสมอ โน้ตบุ๊กสร้างบ้านตัว T ขึ้นมาให้เต่าอยู่ และโน้ตบุ๊กก็ได้สั่งให้เต่าพุ่งไปข้างหน้าหาสีเหลืองฮะ ก่อนที่จะทำต่อ แต่สีเหลืองก็ไหวพริบดี กระโดดขึ้นไปข้างบน ก่อนจะพุ่งเข้าไปหาโน้ตบุ๊ก แต่โน้ตบุ๊กก็ได้สั่งให้เต่าเร็วกว่าเดิม ด้วยการปรับความเร็ว และชนสีเหลืองเข้าอย่างจัง เอาเป็นว่าหลังจากนั้นการต่อสู้ก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆฮะ โน้ตบุ๊กก็สั่งคำสั่งต่างๆ ให้เต่าวาดเป็นเส้นพร้อมที่จะฉีกตัวสีเหลือง แถมยังสั่งให้เต่ากลายเป็น fastest หรือว่าเร็วที่สุดอีกโหดโหดซึ่งสุดท้ายสีเหลืองก็หนีได้ แต่ดันวิ่งเร็วกว่าโน้ตบุ๊กเฉยโหดฮาซึ่งโน้ตบุ๊กก็พยายามยิงใส่ไม่ยั้งอะนะฮะ แต่มันเป็นคำสั่งคล้ายๆเดิม ผมไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ และจะมีฉากหนึ่งที่ฮาจะจัดก็คือโน้ตบุ๊กงับขาสีเหลืองเฉย แต่สีเหลืองก็ฉลาดฮะ และได้ใช้ท่าอำลาเต่า turtle.bye และมันก็ทำให้เต่าหายไปได้ครับ คราวนี้สงครามระหว่างพวกเขาก็ยังดำเนินต่อไป และโน้ตบุ๊กได้ใช้คำสั่ง โอ้โห อันนี้อธิบายยาวเลย เอาเป็นว่าสิ่งที่โน้ตบุ๊กเรียกขึ้นมา มันเป็นคำสั่งสำหรับสร้างกราฟครับ และสีเหลืองก็โดนกราฟขังเอาไว้จนได้ ก่อนที่โน้ตบุ๊กที่สั่งสร้างกราฟไปสร้างกราฟมา และเปลี่ยนรูปแบบกราฟเรื่อยๆ แถมคราวนี้มียิงเลเซอร์ใส่ ด้วยการใช้คำสั่งขีดเส้นตารางอีกด้วย อะไรกันครับเนี่ย นี่มันก็จะฆ่ากันเลยนี่หว่า ซึ่งหลังจากจุดนี้ไปมันเริ่มยาก และอธิบายทีละจุดน่าจะนานครับ ผมจะบอกแค่ว่าแต่ละโค้ดทำอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งถัดมาโน้ตบุ๊กจะตั้งชื่อของกราฟฮะ แต่มันดันไปขวางทางสีเหลืองพอดี ก่อนที่โน้ตบุ๊กจะทำให้ชื่อของกราฟขยับได้ โคตรโหด และที่พีคคืออะไรรู้ไหมครับ มันทำได้จริงๆนะครับไอสิ่งที่โน้ตบุ๊กทำอยู่ ก่อนที่คราวนี้โน้ตบุ๊กจะคิดค้นท่าพ่นไฟออกมาครับ แต่สีเหลืองก็หลบได้ และจับเจ้าโน้ตบุ๊กเอาไว้ ก่อนที่จะสร้างทางสำหรับลงไว้ให้ตัวเองครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กก็ได้ใช้ท่าพ่นไฟรัวๆ แต่สีเหลืองก็หลบได้หมด คราวนี้โน้ตบุ๊กก็ import เกมเข้ามา และได้สร้างเกมในคลิปครับ ซึ่งเกมนี้ที่ตัวของโน้ตบุ๊กสร้าง ก็คือเป็นเกมที่ทำให้เราสามารถขยับก้อนสี่เหลี่ยมได้ และโน้ตบุ๊กก็ได้ขยับก้อนสี่เหลี่ยมบูลลี่สีเหลืองรัวๆ สีเหลืองก็พยายามวิ่งไปหาโน้ตบุ๊กฮะ แต่ก็ไม่สำเร็จ และคราวนี้พี่แกก็อัปเกรดโค้ดบึมๆทำให้มีลูกบอลสีฟ้ามาด้วย สีเหลืองก็พยายามจะจุกหลบไปเรื่อยๆฮะ และสุดท้ายเขาก็ไปตกหล่นอยู่ใกล้ๆกับโน้ตบุ๊กจนได้ สีเหลืองก็รีบเข้าควบคุมโน้ตบุ๊กอย่างไว และได้ใช้ฟังก์ชันในการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานั่นเอง และสุดท้ายสีเหลืองก็สามารถเขียนโค้ด game.quit ได้สำเร็จฮะ ก็คือมันจะทำให้เกมจบลงนั่นเอง ส่วนเจ้าบอลสีฟ้า สีเหลืองก็สามารถแก้โค้ดและทำให้มันหายไปได้ในที่สุดครับ ส่วนเจ้าโน้ตบุ๊กก็ได้แก้ท่ายิงเพิ่มทำให้มันยิงกระสุนออกมาได้ และผลักสีเหลืองถอยหลังครับ ก่อนที่เจ้าโน้ตบุ๊กจะยิงอะไรออกมาอีกเพียบ ยิงออกมาจนเป็นพลุเลยโว้ย กระสุนที่ยิงออกมามันไปโดนปุ่มออกพอดีครับ คราวนี้โน้ตบุ๊กก็เล่นฟังก์ชันอย่างโหด ก็คือฟังก์ชัน nuke ฮะ เรียกได้ว่ากะจะ nuke ปรมาณูกันเลยทีเดียว สีเหลืองที่เห็นท่าไม่ดี ก็พยายามจะหนีฮะ แต่โน้ตบุ๊กก็ล็อกขาสีเหลืองเอาไว้ สีเหลืองก็พยายามจะทุบโน้ตบุ๊กฮะ และในที่สุดก็สามารถหนีรอดจากการ nuke ได้ แต่เจ้าโน้ตบุ๊กก็คือมาโดนแทนครับ ซึ่งสีเหลืองก็โดนลูกหลงไปด้วย ซึ่งผมขอบอกก่อนว่า ตรงนี้มันเกินขอบเขตการเขียนโปรแกรมไปแล้วนะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะเขียนโค้ดเพื่อสร้างระเบิดปรมาณูจำลองออกมาได้ก็เถอะ และหลังจากที่สงครามจบลง สีเหลืองก็ยังเอาตัวรอดมาได้ท่ามกลางตัวเลขฮะ และเขาก็ได้เดินไปหาเจ้าโน้ตบุ๊กอีกครั้ง ซึ่งเจ้าโน้ตบุ๊กก็พังเรียบร้อย จบกัน แต่ที่ฮาคือยังสามารถพิมพ์ได้อยู่ครับ สีเหลืองก็พิมพ์ hello ไปอีกครั้ง แต่อย่างที่ผมสอนไปฮะ พิมพ์แค่ hello ไปตัวเดียวไม่ได้ ต้องสร้างบ้านให้มันก่อน ซึ่งสีเหลืองก็ได้เปลี่ยนใหม่ฮะ เขาทำการ import ฟังก์ชันหรือท่าไม้ตายต่างๆ มาเพียบ และแล้วจากที่ผมบอกได้ไหมครับว่า hello ต้องมีตัวแปรหรือว่าบ้านก่อน คราวนี้สีเหลืองก็พิมพ์ได้แล้วฮะ และเขาได้สร้างแอปขึ้นมา ซึ่งจากที่ผมเดานะครับ และดูจากโค้ดแบบผ่านๆ ผมคิดว่าสีเหลืองกำลังสร้าง AI นั่นเองฮะ และมันน่าจะเป็นอารมณ์แบบแชท AI นั่นแหละ ก่อนที่สีเหลืองจะสามารถพูดคุยกับน้องโน้ตบุ๊กได้ในที่สุดครับ ก่อนที่สุดท้ายเรื่องราวก็ได้จบลงไปฮะ เรียกได้ว่าสนุกมากครับ และผมหวังว่าบางเรื่องที่ผมสอนไป จะสามารถทำให้เพื่อนๆเข้าใจในการโค้ดได้มากขึ้นนะครับ หลักๆจำไว้เลยครับว่าพื้นฐานจุดเริ่มต้นของโค้ดก็คือตัวแปรหรือว่าบ้านนั่นเอง เพราะงั้นใครเริ่มเขียนโค้ดอย่าลืมจุดเริ่มต้น จากการสร้างบ้านให้มันนะครับ โอเคครับ ก็หมดไปแล้วครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า